Psychrometric chart นะคะ Psychrometric chart เนี่ยเป็นชาร์ตที่แสดงถึงคุณคุณสมบัติของ อากาศ แสดงคุณสมบัติของอากาศมันมองเห็นไหม เปิดดูแล้วงงมาก มัน มันออนไลน์อะเนาะมันก็จะยากนิดนึง แต่ว่าอาจารย์จะพยายามให้ผู้คุณเข้าใจนะคะ ไอ้ค่านี้เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆเล่าก่อนเนาะ มันก็จะมีทั้งแบบที่มันเป็นอ่า ตระกูลที่เขาเขียนมาจะมีหลายตระกูลนะคะ อันนี้แบบนี้ก็มีนะคะ หรือ ชื่อมันจะต่างกันเนาะ หรือเป็น เอส ไอ หรือเป็น Carrier แล้วแต่นะคะ ซึ่งบางทีความแตกต่างมันก็คือเส้นเนี่ย เส้นหลักๆมันจะเหมือนกัน แต่มันจะแตกต่างกัน บางเส้นเท่านั้นนะคะ แต่ค่ามันก็จะเหมือนกัน อ่ะ ไอแผนภูมิเมื่อกี้มันเรียกว่า psychrometric chart ใน psychrometric chart เนี่ย เป็นแผนภูมิแสดงความสัมพันธ์ ของสมบัติ คือ เราเราเคยเราอยู่ในอากาศเนี่ย บางครั้งถ้าเป็นหน้าหนาวเราจะรู้สึกว่า ไม่ดิ เอางี้ดีกว่า เวลาเราไปทะเล เวลาเราไปทะเลเนี่ย เราจะเหนียวตัว ถูกต้องไหม ณัฐพล เหนียวตัวไหม
เหนียวครับ
อ่ะ มันเหนียวตัวเพราะว่าในทะเลน่ะ มันมีความชื้นที่มาจากน้ำทะเล ก็คือมันจะมีไอน้ำที่มาจากน้ำทะเลระเหยขึ้นมา พอระเหยขึ้นมาปุ๊บ แปลว่าอากาศ อากาศเราเนี่ย มันก็เลยมีความชื้น เยอะขึ้นนะคะ ไอแผนภูมิตัวเนี้ย มันจะบอกเราว่า ถ้าอุณหภูมิที่เราวัดได้ปัจจุบันเท่ากับเท่านี้ แล้วเราวัดความชื้นในอากาศเท่ากับเท่านี้ เราจะหาค่า พลังงานความร้อน หาค่า จุดที่จะทำให้น้ำมันกลั่นตัวเป็น เอ้ย จุดที่ทำให้ไอน้ำมันกลั่นตัวเป็นน้ำได้ยังไงนะคะ ซึ่งมันมีประโยชน์อะไร ประโยชน์ของเขาก็คือใช้ในการปรับอากาศ เวลาปรับอากาศเนี่ย เราเคยเห็น เครื่องปรับอากาศเราถ้าต่อเขาเขาจะต่อท่อน้ำ มันจะมีน้ำแอร์ เคยเห็นน้ำแอร์ไหม นันทวัฒน์เคยเห็นน้ำแอร์ไหมคะ น้ำแอร์ก็คือที่มันจะต่อท่อออกมาจาก
เคยครับ
คอยในห้องอะเนาะ แล้วเขาก็จะปล่อยออกไปนอกห้อง มันจะเป็นน้ำ ใสๆ ไอ้น้ำนี้มันเกิดมาจากอะไร มันก็เกิดมาจากอากาศที่อยู่ในห้องเราเนี่ย เราอยู่ในห้องเปิดแอร์ จากนั้นมันก็จะมีพัดลมจากคอยเย็นนะคะ คอยเย็นก็จะดูดอากาศจากห้องเราเนี่ย ไปปะทะกับขดกับคอยคอยเย็นของแอร์ พออากาศไปปะทะกับคอยเย็น ไอไอน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ย มันก็เลยเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำ เขาก็ต้องเดนน้ำอันนั้นออกไปทิ้ง นะคะ อันนี้คือเรื่องของการปรับอากาศนะ แล้วก็ การแช่เยือกแข็งจะต้องใช้ psychrometric chart นะคะ การทำแห้ง การควบแน่น หรือการเพิ่มความชื้น เนี่ยคือประโยชน์ของเขา เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมีการคำนวณมีตัวอย่างให้ดู แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ วันนี้เราต้องการแค่ทุกคนเปิดตารางเป็นนะคะอ่ะ สิ่งที่อยู่ในชาร์ตเมื่อกี้ มันก็จะมีค่าเป็น ในชาร์ตเป็นภาษาอังกฤษนะ จะไม่มีภาษาไทยนะคะ อาจารย์เขียนมาให้แล้วว่า สิ่งที่มีตัวแรกก็คือความชื้นสัมพัทธ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า relative humidity ความชื้นสัมพัทธ์ก็คือความชื้นที่เราวัดได้เนี่ย ตอนนี้ความชื้นถ้าฝนจะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศนะคะ แล้วก็อุณหภูมิกระเปาะเปียก อุณหภูมิกระเปาะเปียกเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวอาจารย์จะมีรูปให้ดูเนาะ แล้วก็จะเรียกว่า wet bulb temperature นะคะ แล้วก็อุณหภูมิกระเปาะแห้ง dry bulb temperature นะคะ มันมีอุณหภูมิสองอุณหภูมิ มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แล้วก็จะมีอุณหภูมิจุดน้ำค้าง อุณหภูมิจุดน้ำค้างคืออะไร ก็คืออุณหภูมิที่จะทำให้ไอน้ำที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย ที่มันอยู่ในอากาศเนี่ย จักริดมีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ
ยกมือเฉยๆใช่ไหม
ครับ
โอเค อ่ะ
ปรากฏอยู่
อุณหภูมิจุดน้ำค้าง dew point temperature ก็คืออุณหภูมิที่จะบอกว่าน้ำค้างเนี่ย มันจะกลายเป็นหยดน้ำที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เขาเลยเรียกมันว่า dew point temperature นะคะ แล้วก็ความชื้นจำเพาะก็คือ specific humidity หารด้วยกิโลกรัม มันจะมีหน่วยเป็นว่าในมวลอากาศ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย จะมีน้ำอยู่เท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าความชื้นจำเพาะนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งค่ะ คือค่า entropy entropy เนี่ย มันก็คือค่าความร้อนที่มีการถ่ายเทเข้าออกระบบนั่นเอง นะคะ อ่ะ สอง สี่ หก หกค่าเนี้ยมันอยู่ในไอ้กราฟที่มันพันพัวกันอยู่เมื่อกี้แหละ ทีนี้เราจะมาค่อยๆดูกราฟเนาะ สอง สี่ หก ตัวนะคะ entropy ก็คือค่าความร้อนที่มันถ่ายเทเข้าออกระบบนะคะ อ่ะ มันจะเชื่อมโยงกันยังไง อ่ะ มาดูความหมายก่อนนะคะ relative humidity อาจารย์ไม่สามารถช่วยได้ถ้าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษ ดังนั้นเราต้องจำเอาเองว่า relative humidity คืออะไร มันก็คือความชื้นสัมพัทธ์นะคะ ก็คืออัตราส่วนของปริมาณไอน้ำที่มีอยู่ในอากาศต่อปริมาณไอน้ำ ตัวอิ่มตัวที่สภาวะความดันและอุณหภูมิเดียวกัน มักแสดงในรูปร้อยละ ก็คือที่เราวัดมานั่นแหละว่าความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือมีน้ำ อยู่ในอากาศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนมันก็เลยจะตกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์อย่างที่อาจารย์บอก แอร์เนี่ย ไอ้คอยเย็นที่มันอยู่ในห้องเราเนี่ยเขาเรียกคอยเย็นนะ คอยเย็นเนี่ยมันจะดูดลมดูดดูดอากาศในห้องเราไป พอดูดเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำให้อากาศมันกลั่นตัวกลายเป็นน้ำหยดน้ำ แล้วมันก็จะปล่อยอากาศแห้งออกมา ตัวเราก็เลยแห้งนะคะ ตัวแรก relative humidity นะคะ ตัวที่สองกับตัวที่สามก็คือ wet bulb temperature กับ dry bulb temperature นะคะ wet bulb temperature ก็คืออุณหภูมิของอากาศนี่แหละ แต่ว่าเราจะใช้ thermocouple ในการวัด thermocouple เนี่ย มันจะหุ้มด้วยผ้าเปียก เคยเรียนแล้วในม หก ในอะไรเงี้ยมีนะคะ มันจะหุ้มด้วยผ้าเปียก แล้วเขาก็จะวัดอุณหภูมิเข้ามา โดยการวัดเนี่ยเขาจะใช้ความเร็วลมที่ สอง เมตรต่อวินาที แต่ถ้าเป็น dry bulb temperature ก็คือจะเป็นกระเปาะแห้งนะคะ ตัวกระเปาะแห้งเนี่ยจะไม่มีผ้าเปียกคลุมอยู่ ก็คือไม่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 มีอะไรปกคลุมอยู่ อุณหภูมิที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือ dry bulb temperature ที่เราบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิพงพันธ์อุณหภูมิบ้านเราเท่าไหร่คะตอนนี้ถ้าดูจากมือถือ เปิดไมค์
ผมออกโทรศัพท์ไม่ได้ครับ <laughs> กล้องดับครับ
<laughs> ประมาณ อ่าตามตามสุด
มีเครื่องเดียวครับ
โอเคดีมากค่ะ ก็ประมาณสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คืออุณหภูมิเป็น
ครับ
dry bulb temperature ส่วน wet bulb temperature มันจะต้องเอากระเปาะเนี่ยมาหุ้มด้วยผ้าเปียก แล้วก็วัดอุณหภูมิออกมานะคะ จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือ dew point temperature dew point temperature ก็คืออุณหภูมิที่เมื่ออากาศอากาศที่มีความชื้นเนี่ยมันถูกทำให้เย็นลง พอมันเย็นตัวลงปุ๊บนะคะ ไอน้ำไอน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันก็จะกลั่นตัว เกิดการอิ่มตัวแล้วก็กลั่นกลายเป็นหยดน้ำนะคะ ก็คือหลักการของไอ้น้ำแอร์ที่เราเอามาทิ้งนี่แหละนะคะ ตัวอย่าง dew point ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็คือเวลาเราตั้งแก้วน้ำไว้ พอเราตั้งแก้วน้ำเสร็จปุ๊บ ผ่านไปสักพักปรากฏว่ามันมีหยดน้ำเกาะอยู่ที่แก้ว สาเหตุที่หยดน้ำเกาะอยู่ที่แก้วเพราะอะไร เพราะว่าอากาศรอบๆแก้วอ่ะมันมีไอน้ำพออากาศรอบๆแก้วมาเจอกับความเย็นที่อยู่ที่ผิวแก้ว ไอน้ำตัวนั้นมันก็เลยหยดกลั่นตัวออกมาเป็นหยดน้ำที่เกาะอยู่รอบๆแก้ว นี่คือปรากฏการณ์ dew point temperature คืออุณหภูมินั้นอ่ะ มันก็จะขึ้นอยู่กับสามารถเปิดได้จาก psychrometric chart ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ที่มันจะหยดเป็นไอน้ำนะคะ ส่วนน้ำแข็งมันละมันละลายแล้วมันระเหยไปทางไหน ความร้อนมันก็จะระเหยขึ้นบนปากแก้ว แล้วมันก็จะระเหย คือมันไม่ใช่ระเหยดิความร้อนมันเข้าหาความเย็นเนาะ มันจะดูดความร้อนจากอากาศเข้ามาหาน้ำแข็งมันก็เลยละลายละลายกลายเป็นน้ำนะคะ แต่การที่เกิดปรากฏการณ์หยดน้ำที่รอบแก้วไม่ได้เกิดจากน้ำนอกแก้วมันซึมผ่านเนื้อแก้วออกมานะ มันเกิดจากน้ำที่อยู่ในอากาศรอบๆแก้ว เกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำนะคะ อีกกรณีหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคนที่ใส่แว่นตา เวลาเราใส่แว่นตาแล้วเราเดินไปในห้องเย็นนะคะ ปรากฏว่าเอาเวลาเราไปเที่ยวบนภูเขาอะแล้วแบบอุณหภูมิต่ำมากๆเลย แว่นเราจะเป็นฝ้า อันนี้แหละก็เป็นปรากฏการณ์ที่ว่าพอเราไปเจอความเย็นปุ๊บ อากาศมันก็เลยหยดตัว ไอ้กลั่นตัวกลายเป็นน้ำนะคะ อ่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ ขออนุญาตกลับมาด้วยนะ
ครับผม
อ่ะ แล้วอีกปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งในหน้าหนาวเราจะเจอบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือหมอก การเกิดหมอกเกิดจากอะไร พิทยา
ครับ
เกิดหมอกเกิดจากอะไรคะ
อืมแป๊บนึงครับ
ไอพิทยาตอบไม่ได้พันกรแล้วกันอะ
ครับ
ตอบไม่ได้หรอก เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเนาะ การเกิดหมอกก็คือเมื่อความชื้นสัมผัสเนี่ยมันสูง สังเกตหมอกมันจะเกิดตอนเช้าเช้าเย็นๆเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นตอนเช้า ถ้าบ้านเราจะเห็นเฉพาะตอนเช้านะคะ ถ้าเป็นภาคเหนือภาคที่มันมีภูเขาสูงๆอ่ะจะมีตอนเย็นด้วยนะคะ ก็ตอนกลางคืน ไอการเกิดหมอกเนี่ยก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยมันสูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออากาศมันอิ่มตัวด้วยไอน้ำและมันไม่สามารถที่จะดูดน้ำมาได้แล้ว แต่มันไม่ใช่ฝนนะคะ จากนั้นมันไม่สามารถรับน้ำเพิ่มได้อีก แล้วมันก็จะเกิดการพออากาศเย็นปุ๊บมันก็เกิดการกลั่นตัวนะคะ อุณหภูมิจุดน้ำค้างจะเท่ากับอุณหภูมิที่วัดได้จากอากาศ ก็คือ dew point temperature เท่ากับอุณหภูมิที่วัดได้ในอากาศ มันก็เลยเกิดออกมาเป็นหมอก ก็แปลว่ามีไอน้ำอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอากาศอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นหมอกนะคะ พันกร นะ ตกลงเลิกกันแล้วเหรอ
ครับอาจารย์
<laughs> เอาก็บอกไม่ได้คุยกันแล้วอะอ่ะ จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือ specific humidity หรือ หรือนะคะ humidity ratio ก็คืออัตราส่วนความชื้น ไม่มีอะไรก็คือแค่ว่าในอากาศหนึ่งอากาศแห้งหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมีน้ำอยู่เท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ก็คือในอากาศหนึ่งกิโลกรัมจะมีน้ำอยู่เท่าไหร่ ก็คิดจินตนาการง่ายๆ อากาศก็คือความว่างเปล่านี่แหละแล้วมันสามารถเอามาชั่งกิโลหนึ่งกิโลกรัมแล้วมันจะมีน้ำอยู่เท่าไหร่ เหมือนเอาแก้วมาหนึ่งกิโลกรัม ไม่ใช่ดิ เอาแก้วเปล่ามา แล้วก็ดูว่าในแก้วมีอากาศอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ในอากาศมีน้ำอยู่เท่าไหร่นะคะ มา เข้าถึง psychrometric chart นะคะ ไอเส้นเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ย เราลองเดี๋ยวอาจารย์จะสอนก่อนนะคะ แล้วเราลองไปทำดู ถ้าทำได้อาจารย์จะไม่สอนซ้ำ แต่ถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์จะสอนซ้ำนะคะ อันนี้เรียกว่า psychrometric chart ใน psychrometric chart เนี่ย มันจะมีเส้นอยู่เยอะแยะมากมาย ไอ้เส้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเกินสิบเส้นหรอก แต่แต่ละเส้นเนี่ย มันจะมีการลากที่แตกต่างกันนะคะ เส้นแรก เส้นแรกก็คือ dew point temperature เส้นแรก dew point temperature นะคะ เส้นเนี้ยเราจะอ่านได้ยังไง คือมันจะเป็นเส้นนี้ เส้นเนี้ยคือเส้นที่ขนานกันนะคะ คือถ้ามีเส้นที่อยู่ในแนวเนี้ย เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เส้นเนี้ยก็คือ dew point temperature นะคะ ทีนี้ไอ้ dew point temperature เราจะอ่านจากค่าไหน ก็คือถ้ามันลากมาชนแบบนี้นะคะ เส้นที่อ่านก็คือค่า เดี๋ยวนะ อ่ะ ก็คือค่านี้นะคะ นี่คือ dew point temperature นะคะ เส้นที่สองเป็นเส้น relative humidity เอ้ย relative humidity นะคะ อันนี้ยากนิดนึงนะ อาจารย์ใช้เส้นนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีปากกาดีกว่า ก็คือเส้น เส้นสีเขียวเนี่ยคือ relative humidity นะคะ ก็คือลักษณะการลากของเขาจะเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอรับโทรศัพท์แป๊บนะ
ปิดไฟด้วย
โอเค ได้ยินเสียงอาจารย์กลับคืนเนาะ หรือว่าได้ยินทั้งหมดที่อาจารย์คุย อ่ะ relative humidity การดูนะคะ มันเขียว เส้นมันจะเป็นเส้นนี้ ต้องดูตามอาจารย์เด้อ มันยากอยู่นะคะ เรื่องนี้ เส้นมันจะลากแบบนี้ สีเขียวเนี่ยนะคะ การอ่าน ค่ามันก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วถ้าเลยเส้นสีดำ เลยเส้นสีดำตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือมันอิ่มตัวนะคะ ก็กลายเป็น saturated curve งงไหม ณัฐพล คือ คือ คือในกราฟเนี้ย มันมีหลายเส้นตัดกันมาก แต่วิธีการอ่าน เราต้องดูจากตรงนี้ก่อนอะเราถึงจะอ่านได้ อันนี้ยังไม่ใช่วิธีการหานะ อาจารย์กำลังสอนวิธีการอ่าน ณัฐพล พอได้ไหม ตอนนี้อาจารย์บอกไปสองค่าแล้วว่าแต่ละค่ามันจะอ่านยังไง
อะไรนะครับ
อาจารย์ อาจารย์ถามว่างงไหม
งงครับมันเยอะครับเส้นมันเยอะครับ
ใช่ เส้นมันเยอะ แล้วทำไงให้อาจารย์สอนให้ไม่งง อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำไง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเรื่องเนี้ย
ครับ
อาจารย์ต้องสอนซ้ำครับ
อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ค่าที่สองแล้วนะ พอค่าที่สาม ค่าที่สามนะคะ ค่าที่สามก็คือ dry bulb temperature dry bulb นะคะ Dry bulb เนี่ย มันก็คือค่านี้ทั้งหมด เส้นใหญ่มาก คือขนาดเจอตัวกันยังยากเลยเรื่องเนี้ย อันนี้คือ dry bulb นะคะ เดี๋ยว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  Dry bulb dry bulb ดูยังไง Dry bulb เนี่ยเนี่ยนะคะ dry bulb temperature นะคะ มันก็จะเป็นเส้นตรง เส้นไหนที่ตรงเนี่ย มันคือ dry bulb แล้วมาอ่านจากตรงไหน ก็คือมาอ่านจากตัวนี้ สามสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเนี่ยค่ะ คือ dry bulb temperature ถ้าเป็น wet wet bulb temperature คือเส้นเส้นนี้นะคะ มันก็คือเส้นที่ขนานทั้งหมดเนี่ย เส้นขนานแนวเนี้ยคือ wet นะคะ ไม่น่ารอดไอ้พวกเนี้ย อ่ะ จะลบก่อน ถ้าไม่ลบมันจะค้างไปหน้าถัดไป สอนเท่านี้แหละ เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ วันนี้อ่ะ อันนี้อีกกราฟหนึ่งจริงๆมันเป็นกราฟเดียวกัน เมื่อกี้ถ้าสังเกตมันจะเป็นหน่วยอังกฤษนะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นหน่วย เอส ไอ กราฟเนี้ยมีอยู่ในตารางที่อาจารย์ให้ไปนะคะ อยู่หน้าอะไรสักหน้าหนึ่งเนี่ย หน้า เก้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ กราฟนี้จะชัดนิดนึง แต่ว่ามันจะขาดค่า dew point temperature ถ้าดูในมือถือนี่มองไม่เห็นเลยใช่ไหม ถ้าอาจารย์บอกว่ามี dry bulb temperature หรือมีอุณหภูมิที่วัดได้อยู่ที่ ยี่สิบ องศานะคะ ยี่สิบ องศา ยี่สิบ ยี่สิบ องศา แล้วก็มี relative humidity เท่ากับ สิบ องศา เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเส้นนี้ แล้วอาจารย์ถามว่ามี enthalpy เท่ากับเท่าไหร่ enthalpy คือเส้นนี้นะคะ คือค่านี้ก็คือค่าที่ขนานแบบนี้นะคะ คือ enthalpy ส่วนค่าอันนี้อาจารย์ก็จะลากไปปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน อ่ะ อาจารย์จะลากขึ้นไปก่อน อ่ะ ก็คือ อ๋อ ยี่สิบนะคะ อุณหภูมิ ยี่สิบ เป็น dry bulb temperature นะคะ อาจารย์ก็จะลากขึ้นไปก่อน ตรงไปเสร็จปุ๊บ มี relative humidity เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นนี้ โอเคไหม จากนั้นอาจารย์ถามว่า enthalpy เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ลากเส้นขนานตามเส้นปะปึ๊บไปนะคะ แล้วก็ไปอ่านค่า ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า เนี่ยค่ะ นี่ก็คือคำตอบที่เราต้องการ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคก็ได้ครับ
โอเคก็ได้ นี่คืองานที่อาจารย์จะให้เราทำ ไม่งง คือคืออันนี้มีแค่สองเส้นที่จะให้ดู แต่ว่ามันจะมีเพิ่มมา มันไม่มี dew point temperature แต่มันจะมีปริมาตรของอากาศ หมายความว่าถ้าอากาศหนึ่งกิโลกรัมจะมี volume เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมี wet bulb temperature นะคะ แล้วก็จะมี humidity ratio นะคะ แล้วก็จะมี dry bulb temperature ศิริลักษณ์หนูงงไหม มันต้องไปลองทำเองนะคะ วิธีการอันที่หนึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้จะบอกไงแล้วนะ เพราะว่ามันจับสอนให้ดูไม่ได้เนาะ เอาใหม่ อีกครั้งอีกรอบ อ่าอาจารย์ตั้งโจทย์ใหม่นะ เรามี dry bulb temperature สี่สิบ นะคะ สี่สิบ อันนี้อาจารย์ตั้งโจทย์ขึ้นเองนะ dry bulb temperature สี่สิบ นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ สี่สิบ แล้วก็ลากขึ้นไปปุ๊บ สี่สิบ เนาะ อ่า จากนั้น อาจารย์บอกว่ามีความชื้น ห้าสิบ ความชื้น ห้าสิบ ตัวนี้ใช่ไหม นี่ relative humidity มี relative humidity ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ลากไปปุ๊บ อ่า ปรากฏว่ามันตัดกันที่จุดนี้นะคะ ตัดกันที่จุดนี้ แล้วเราถาม แล้วจะถามว่า แล้วมันจะมีค่า enthalpy เท่ากับเท่าไหร่ ค่า enthalpy มันก็คือเส้นนี้เนาะ เนี่ย เส้นนี้เนาะ ทั้งหมดเลย เราก็ลากมันไปปุ๊บนะคะ แล้วเราก็อ่านค่ามา มันก็อยู่ร้อยนิดๆ โอเคไหม เหมือนเริ่ม เหมือน เหมือนเริ่มจะไม่งงแล้วนะ ถ้าดูตามนะคะ ถ้าไม่ดูตามงงแน่นอนบอกเลยการันตี การันตีความงงแน่นอนเรื่องนี้
เวลาทำอาจารย์ครับเวลาทำก็เขียนตารางใช่ไหมครับ
ว่าไง อ่า เวลาทำ ทำเหมือนเดิม คุณเอานะ หนู เอ่อ เคย เคยใช้ปากกาในแต่งรูปภาพไหม ในมือถืออะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเนี้ย รูปเดี่ยวเนี้ยให้เลย โอเคนะ อันนี้แสดงว่าได้แล้วนะ อาจารย์ผ่านนะ
ครับ
ครับครับพอได้อยู่ครับ